คุณแม่ให้กล้วยด้วย มีกล้วยมีแตงให้ด้วย โอ้โห นี่ ล้างแล้วบ่แม่ ล้างให้แน่ครับ คุณแม่ ครับ ถามว่าล้างแม่ขันบ่อยากกินดิ กินบ่
กล้วย กล้วยมันกินมันทำแบบนี้
ถืกกินเนื้ออยู่ดิ มันถืกกินเนื้อนะแม่
โอ้ มันถืกกินเนื้อ
ครับ
แม่ แม่
ดูครับ ไม่เอาเลยนะครับ ถ้าถูกกินเนื้อ แม่ขันไม่ยอมกินเลยนะครับ นี่ โอ้ น่าเสียดายจังเลยเนาะ 99 บาท สวัสดีครับ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ สวัสดี FC แฟนคลับทุกท่านทุกคนนะครับผม ตื่นเช้ามาเราก็เข้าหมู่บ้าน ออนทัวร์ในหมู่บ้านเช่นเดิมนะครับ วันนี้แม่ขันก็ใส่ทั้งโบ ใส่ทั้งสายตะพายคุณแม่ดีเด่นเลยนี่ครับ ของคุณแม่พัชรีนะฮะ ที่เมตตาให้แม่ขัน วันนี้เข้ามาหมู่บ้านก็ได้ลอดเลยเนาะ มาแต่เช้าเลยแม่ขัน นี่ครับ ก็เข้ามาช่วงเช้าก็เข้ามาก็ได้ลอดเลยนะครับ นี่ลอดแรกนะครับ นี่ ว้าว แม่ขัน ใส่ชุดนี้แล้วเฮงๆ เด้อครับ ต้อนรับปีใหม่นะครับ สวยงามมาก คุณแม่ดีเด่นแห่งประเทศไทย ครับ เด็กก็ไม่กลัวนะครับ เด็กเขาก็ไม่กลัว เราก็จะเดินออนทัวร์ไปเรื่อยๆ นะครับ ไป แม่ขันออนทัวร์ไปเรื่อยๆ เลย แวะตามตรอกซอกซอยไปเรื่อยๆ นะครับ นี่ครับ เราก็เดินตามตรอกซอกซอยไปเรื่อยๆ เอ้า นี่ แม่ควานได้นั่งแล้วนะครับ โชคดีเด้อ ควานทิวไม่เห็นครับ ไม่รู้ว่าไปอยู่ซอยไหนนะ แม่ขันของเราก็เดินทางกัน เดินกันต่อไปครับแม่ขัน โอ้ โชคเอาไชนำช้างเด้อคุณแม่เด้อ ว้าว ครับ คุณแม่รอ คุณแม่บอกให้รอแล้ว เออ เอาโชคเอาหมานกับช้าง จะได้โชคดี โอ้ มีร้านเนื้อด้วย น่าอร่อยจัง แม่ขันรอกินเนื้อบ่ กินไม่ได้เด้อลูกเอ้ย กินได้แต่ควานนะ กินเนื้อไม่ได้แม่ขันไม่ชอบเนื้อ <laughs> แม่ขันกินมังสวิรัติอย่างเดียว
ถ้าเป็นควานนี่
ถ้าเป็นควานนี่โอ้โหควานลิงบอกลูบปากเลย <laughs> นี่คุณแม่ให้กล้วยด้วยมีกล้วยมีแตงให้ด้วยโอ้โห นี่ ล่างระบอแม่ ล่างให้แน่ครับคุณแม่ ครับถามว่าล่างแม่ขันไม่อยากกินดิ คุณแม่ต้องเอาไปล้างให้นะครับ นี่ ถ้าไม่ล้างนี่แม่ขันไม่ยอมนะ <laughs> โอ้โหสะอาดมากคุณแม่ดีเด่น
30แล้วพ่อ
แม่ขันยืนรอนะครับรอคุณแม่ไป ล้างแตงให้ล้างกล้วยล้างแตงให้นะฮะ
กล้วยเพิ่นบ่อยากกิน
เอาว่านั่นลูกละ กินบ่
จัก กล้วยเพิ่นกินมันทำแบบนี้
ถือกินเนื้ออยู่ดิ มันถือกินเนื้อนะแม่
โอ้เพิ่นกินเนื้อ
ครับ
แม่
ดูครับไม่เอาเลยนะครับถ้าถูกกินเนื้อแม่ขันไม่ยอมกินเลยนะครับ นี่ โอ้น่าเสียดายจังเลยเนาะ
กินเนื้ออ้าวเดี๋ยวให้ตังค์
โอ้คุณแม่ให้ตังค์ไปซื้อนะครับ คุณแม่ให้ตังค์ไปซื้อกล้วยซื้ออ้อยแล้วซื้อแตงแล้วขอบคุณมากครับคุณแม่ขอให้โชคให้หมานให้ร่ำให้รวยเด้อคุณแม่เด้อขอให้กลับคืนเป็นล้านเท่าเด้อคุณแม่เด้อ นี่เฮงๆรวยๆปังๆตลอดปีค้าขายดวงดีตลอดไปด้วย กินมาล่ะ มากินมาย่อมกินเลยนี่เอาทิ้งด้วยโอ้โห คุณแม่ แม่ขันไม่ยอมกินนะครับ คือแม่ขันนี่ชอบ กินแบบไม่มีเนื้อเนาะมังสวิรัติมากกว่าไม่ชอบเนื้อสัตว์นะครับ รู้ความมากแม่ขัน เดินตาม โอ้โห เดินตามแม่ขันมา อ้าวมาอยู่มุมนี้นี่เอง เอ๊ะทำไม กลัวช้างหายบ่นี่ ย่านสร้างหายที่คนเที่ยว
แม่นครับ
โอ้ตามสร้างตลอดเลย คือบ่นั่งเนี่ยล่ะลูก <laughs> ช้างเรานี่อิ่มแน่นอนครับ แต่ควาน คนขายของเนี่ย ชักจะยังไงอยู่นะตามตูดช้างไม่ยอมนั่งเลยนะเนี่ย คุณแม่ดีเด่นของเรามายืนกินอาหารอยู่ตรงนี้มีกล้วยมีใบอ้อยให้ด้วย โชคหมานแต่แม่ขันเงิน เดินต่อครับ นี่ ทีนี้ก็เป็นทีของควาน จะเข้าขายของ จะเข้าไหม
รอบินไปญี่ปุ่น
โอ้ คนสวยใจดี ซื้อกล้วยไปให้แม่ขันเงินด้วย โอ้โห นี่ครับ แม่ขันลาภปากของแม่ขันเลย วันนี้หมานอาหารแต่เช้าเลย ให้หมดเลยครับ ให้เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัย อยู่ดีมีแฮงเด้อ ให้โชคให้หมาน ให้ร่ำให้รวยตลอดปี ให้ดวงดีตลอดไปเด้อ เดี๋ยวเพิ่นก็เก็บเอาครับ พู้นน่ะ อยากได้คะแนนก่อนซั่นแหล้ว เออ <laughs> โชคหมานร่ำรวย โชคหมานร่ำรวยเด้อเจ๊เด้อ อ้าว หยิบให้ใหม่บาดนี้ เอาแม่ขันบาดนี้ ถือเอาลูกหลา ถือเอา เออ จะเอาอีกบ่ <laughs> เพิ่นเอามากองไว้กินอ้อยก่อนครับ เดี๋ยวเพิ่นก็กินครับเจ๊ ครับ อันไหนครับ อ๋อ 30 ปีแล้วครับคุณพ่อ ครับผม ขันเงินครับผม ผู้หญิง ผู้หญิง ผู้หญิงครับ ผู้หญิง ผู้หญิง โชคหมานแล้ว แม่ขันเดินทางกันต่อ ทำอะไรก็ให้เป็นเรื่องกล้วยๆ ปีใหม่ขอให้รับโชครับชัยเด้อเจ๊เด้อ ครับ ขวัญใจเด็กๆ มาแล้ว ปอกอ้อยให้ด้วย ให้เลยครับ ให้เลย ไม่ต้องกลัวนะครับ ให้เลยครับ เออ ใส่มือให้เลย ใส่งวงให้เลยครับ นี่เด็กๆ เขาป้อนอ้อยให้ด้วย นี่ปอกให้ด้วย ปอกเปลือกให้ด้วยแม่ขัน เขาไม่ทำอะไรหรอกครับ โอ้โห ได้กินทั้งกล้วย ได้กินทั้งอ้อยเลยแม่ขันวันนี้ ช่วงเช้าๆ นะครับเนี่ย ถ้าทั้งวันเนี่ยจะขนาดไหน กว่าจะได้พักนี่อีกชั่วโมงหนึ่งได้พัก จุใจแน่นอน นี่มีคะแนนให้แม่ขันด้วย ขอบพระคุณมากๆ นะครับ ขอให้โชคให้หมาน ขอให้ร่ำให้รวย ขอให้ถูกหวยถูกลอตเตอรี่ให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาเด้อเจ๊เด้อ กลับคืนไปเป็นล้านเท่าเด้อ ก็ฝากช่องเอาไว้ด้วยนะครับ ฝากช่องพังขันเงินพลายมงคลน้อยของเราเอาไว้ด้วยนะครับ ฝากเข้าไปกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งไว้เพื่อแจ้งเตือนด้วยนะครับ
หันหันหันเร็วสามคนเร็ว
เวลามีคลิปใหม่ๆออกมา คุณพ่อคุณแม่จะได้ไม่พลาดกัน เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาคุณพ่อคุณแม่ไปก่อนเด้อ สวัสดีครับผม
โอ้ยเป็นหยังดอก